ผักกูดทั้งสารคามปลูกได้บ่ครับ
ได้หมด
มันเป็น
ตลาดนาดุงก็มีขายเคยซื้ออยู่
บ่
ให้มันสุกอีกจักหน่อย
ผัดรอบแรกเฮ็ดผิดวิธีครับ อันนี้ผัดเทื่อที่สองเลยนี่
สุกไป ไปแล้วมั้ง ลงเลยลงชั่วเลย
มันสิฟึบขึ้น
บ่มี ไปโลด ลงเลยชั่ว
อ่า
ครับล่างกระทะพลิกไปพลิกมา ครับด้านเลย ตักเอาอย่างนี้ด้านนี้ พอน้ำมันออกก็บ่มีน้ำก็เติมน้ำน้อย น้ำในแก้วก็ได้ น้อยนึง พอ หมดไปประมาณครับอันเอาด้านล่างก็ด้านบน
จนกว่ามันอ่อนเป็นบ่ครับ
ฮะ
จนกว่ามันอ่อน
พอสังเกตว่ามันสุกอย่างเงี้ย
ไปย่างตลาดมา ใส่ผักกูดมาครับมาลองผัดเบิ่งเป็นจังได ผัดเทื่อแรก เฮ็ดครั้งแรกเลยครับนี่ รอบแรกเฮ็ดไปแล้วลืมอัน
ใส่ผัก
เฮ็ดผิดวิธี เอาหมู ใส่หมูสับครับผม ถูกไปเนาะเนี่ยเนาะ ถูกแล้วบ่
ได้ละ
โอเค
กลับอีกนะ
เยี่ย
เอาทัพพีซอไปทางล่างนะครับกลับขึ้นมา อันนั้นโคตรยันน่ะ พอละปิดแก๊สหมุนไปทางขวาเลย
ผมทักว่าบ่ครับ
หมุนไปทางขวามือหมุนไปเลย นั่นนะ เอาวางนั่นกันวางเดี๋ยว ลองชิมพอ
คิดว่าสิแซ่บอยู่ดอก
ผักกูดมันใช่อันความร้อนกว่านั้นหรอกแป๊บเดียวก็สุก